ได้มาแล้ว ตัวใหญ่มากหอยนางรมทุกคนนั่นน่ะน้องพิมพ์น้องพิมพ์
ไปเอาของมาคนก่อน
อ้าวโอ
โอ้ยหอมอย่าเพิ่งอ้ย่าเพิ่งไปเอามีช้อนไหมช้อนช้อนช้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดู น้องพิมพ์เขามาหาจะพากันไปจะพากันไปตกปู ไปตักกุ้งเก็บหอยสวีเดนนะคะสวีเดน เออน้องพิมพ์เขาอยู่สวีเดน นี่น้องพิมพ์ นี่น้องพิมพ์ นี่น้องพิมพ์อยู่สวีเดน เขามาหา นี่กำลังเตรียมตัวกันจะไป ตกปลา
ได้
เอ้ยไม่ใช่ตกปลาตกปูเนาะ
กุ้งโตโตกุ้งกับปู
ตกกุ้งตกปูเก็บหอยงมหอยใช่ไหม
อืม ได้
โอ้ กิจกรรมวันนี้สนุกเลย ไป
<laughs>
ทุกคนตามกันไปดูว่าเขาเขาจะได้กุ้งหอยปูปลาไหม อ้าวไทย อ้าวในหอยเธอ
ในในน้ำเห็นมันอ้าปากเต็มอยู่นั่นไงนะ
เอาเหรอ
เออ
เอาเขาตาดีแท้
เอ้า
เอา
ก็นี่หอยทั้งนั้นเลย
เอาเธอตักมาที่หนู ตักมา เนี่ย
เดี๋ยวไปตักเอาข้างหน้าเอานู่นดีกว่าดิ
เดี๋ยว
อืมเนี่ยเป็นพวงอยู่พี่เห็นไหมเนี่ย
ต้อง
ลงไปเอา โอ้ยมันเอาไม่ได้อะพี่มันตักไม่ได้
เออคนนั้นนั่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 น
มันเล็กอยู่อะที่
ยังเล็กอยู่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มันต้องลงไปเอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกมัน
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ทำตกไอ้นี่มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวไปตักเอานู่นดีกว่า
อ่ายังเล็กอยู่เราที่
ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว โอ้โอ้ เออ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเอาในถังก็ได้มั้ง
พอได้อยู่นะ พอได้อยู่เดี๋ยวไปไปผสมกันนะ ไปผสมกันดู ผสมกันเอ้าพอได้อยู่นะกุ้งเต้นนะ
มีหอยไหม
โอ้ได้เป็นพวงเลย โอ้โห
โอ้เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน
โอ้โห
มันมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวดูตรงไหนดี
โอ้
อุ้ยมีกุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้ ย
กุ้ง
ไหน ดูสิกุ้งอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เอาตามดีเถอะวะ
เอาถังกุ้งลงมา ตัก มีอีกตัวดินี่กุ้งกุ้ง
ดู ทุกคนดู ตาดีนะเนี่ย
เฮ้
อืม คุณช้อน นี่ เก็บได้
อืม
ตามใจชอบเลย
อืม อ่ะ
ว้า
ทีนี้เราก็เหมือนลืมเอากรรไกรมาตัดด้วยเนาะ
อันนี้คือ
ดูที่ว่าอันไหนมันนี่ก็โยนลงไป
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
กุ้งกุ้งเห็นกุ้ง
ทุกคนดู
โอ้ เราต้องดึงออกจากกันก่อนโอ้ดูตรงนู้นดิไปตักเอาเป็นถัง
โอ้ แต่เยอะอยู่นะ
จะพาไปตักเอาตรงนู้นมันมันใหญ่กว่านี้
โอ้โห
อ้าวพี่แกะ
ได้แล้ว
โอ้แบกเก่งเลย
โอ้ ตาแกดีเนาะแฟนพิมพ์นั่นนะ
อืม เนี่ยมาดูดิมันมีพวงอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
มันเป็นพวงอืม
เออ
ใช่ไหมอันเนี้ย
นี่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  ทุกคนป้า
โอ้ยอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ใช่
ดไหนอะไม่ใช่นะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เล็ก
เออ
มันจะอยู่ใต้สะพานนะพี่
เออ นี่ได้มาแล้วเดี๋ยวแกะก่อน
เนี่ยมันจะเป็นพวงๆเนี่ย เราก็ไปล้างแล้ว
อืม โอ้ยน้ำเย็นมากคน โอ้ โอ้โห
ตายเลย
โอ้ ย
ระวังมือนะจับดีๆ
โอ้ยนี่มันก้อนหินนะหนูมันไม่ใช่หอย
เอาเหรอ
เออ
มันติดหัว
นี่
โอ้โห
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่สุดยอดเลย
ได้แล้ว นี่ลงทุนนะนี่ลงทุนลงเองเลยเย็นมาก
โอ้ โห
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย็นมาก
ปิดก่อนนะ ปิด
นี่
โอ้ยเอาไม่ได้ เนี่ยไอ้ไอ้ดำๆอย่างนี้เนี่ยหอย
ดูคุณนาย คุณนาย
มา
ลุยเลยค่ะ
อุ้ยพี่พี่สาทำไงดีพี่
โอ้ย ไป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 
เอานี่นี่หอยนี่มันลงไม่เอาหรือไง
โอ้ได้แล้วใช่ไหม
เออตัวเล็กเอาไปเอาไป
ตัวเล็ก
เอาไปเอาไปได้มีเยอะเลย ตอนเนี้ยมา
โอ้ น้ำเย็นอยู่นะทุกคน น้ำเย็น
น้ำลึกด้วยเย็นด้วยแล้วมันขึ้น
เฮ้ย
ต้องมาตอนน้ำลง
เออ
นี่อะไรเนี่ย
สนุกสนาน
เล่นได้นะเนี่ยมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เอ้ยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
พี่สาเนี่ยลงหน่อยเดียวน้ำมันเย็น น้ำเย็นขึ้นมานั่งรอเขาแล้วนั่นน่ะน้องพิมพ์อยู่ตรงนู้น นี่สวีเดนนะคะหอยนางรมสวีเดน นี่พี่สาก็ลุยน้ำแล้วนะคะทุกคน
มันจะออกขาวๆอยู่นะ
ลุยน้ำแล้วค่ะ
นู่นอีกตัวหนึ่งมันจะออกสีขาวๆนะ
ไหนไหนไหน
นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเก็บเอาหน่อยนี่ มีกี่ตัววะ เนี่ย อุ้ยอุ้ยหักแล้วนี่ นู่นอีกตัวหนึ่ง
ไหนดูโชว์ ว้าด
<laughs> นี่อีกตัวหนึ่งพี่สา อืม ใช่ไหมดีไหมหรือจับดูดิ
ให้ดู
นั่นนั่น
มันเล็กไปป่ะ เออ
น่าจะเล็กไปหรือเปล่า
เล็กไหม
เล็กไหม
เอาได้
เล็กอยู่เนาะเมื่อกี้ตัวอ้วนเลยเนาะตัวนั้นน่ะ
อืม อ้วนเลย
เนี่ยเนี่ยตัวอ้วนมาติดที่เนี่ยพี่
ไหนดู พี่เก็บนะ
ถึงไหมเก็บถึงไหม ถ้าเห็นขาวๆพี่เก็บเลย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> มันไม่ใช่อ่ะ
มันอยู่ตรงเดี๋ยวนะเมื่อกี้เยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เปียกแล้ว
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ไหนดูสิ
เนี่ยเออไม้จิ้มไว้นี่นี่เอามือมือลงไปตรงที่ไม้
นี่ เนี่ย
เห็นไหม อันนี้หอยอันนี้
มัน มันมีแต่เปลือกอะน้องพิม
ไม่อันนี้คืออันขาวๆนี่คือหอยหอยนางรมหยิบที่ พี่ก็หยิบดีๆสิโอ้
อ่า ได้แล้วทุกคน
หอยนางรม ไอ้ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยสีม่วงสีฟ้าๆนี่คือหอยนี่เห็นไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เยอะมากเนี่ยขาวๆเนี่ยแต่มันติดติดอยู่กับหินนะทุกคน นะ โอ้ย เยอะอยู่
พี่ต้องซื้อที่แทะมาด้วยคราวหน้า
ต้องต้องมีที่แคะ
ไปเอาของมาคนก่อน
อ้าวโห
โอ้ยหอมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอามีช้อนไหมช้อนช้อนช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องคนก่อนให้มันเดือดขึ้นต้องคนก็ต้องคน
อื ม
โอ้ยหอม
โอ้ยอังกฤษ That's good อืม
โอ้ยหอมอ่ะ
โอ้ยทุกคนหอมมากเลย
หอมหอมปิดไว้ก่อนมันยังไม่นี่
เออเก็บหอยสดๆจากทะเล
อืม
แล้วก็มานึ่งกันเลยนี่คนเก็บอยู่นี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 ่คนเก็บ
อืม ดูดิ เอ๊ะ
คนเก็บคนล้าง
อันนี้เอาให้พี่สาไปชิมก่อนว่ามันโอเคไหม
โอ้ยทุกคน
อันอื่นมันยังไม่อ้ามีอ้าตัวเดียว
นี่ได้เยอะอยู่จะ ทำละสองรอบ นี่ได้แล้วทุกคน
ไม่ใช่ช้อนพี่ใช่ไหม
นี่
โอ้
น่ากินมากเลย
ปวดเอาสิเอาให้แฟนพี่ดิ นี่หอย
นี่น่ากินมากทุกคนที่หลังจากที่เราไปเก็บมาแล้วนะ
อืม
ได้หลายกิโล มากินหอย กินหอยสวีเดน <laughs> หอยสวีเดน นี่ทุกคนอร่อยมากพร้อมน้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะน้องพิมพ์ตามมา
อืมช่วยกันปรุง
จากบ้านอืม
ค่ะก็สนุกสนานในคลิปนี้เราได้เก็บมาหอยนางรมหรือหอยแมงภู่ที่สวีเดน อร่อยมากๆสนุกสนานเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี